นี่ ทองเหลือง ชุดที่ทองเหลืองซื้อมาใหม่ เราต้องซื้อ อันนี้เป็นท่อยาว ต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันไม่มีขาย มันจะมีนี่คือชุดของมัน เนี่ย อันนี้คือมันยาวกันเยอะเลยไหม ท่อนยาวนี่ต้องซื้อต่างหากนะ อันนี้ก็ไม่แพงครับไม่ถึง100ครับ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันห่างมากเราต้องใช้ท่อนยาว ท่อนนี้ของเราให้มามันไม่ถึงเลย ห่างเป็นคืบเลย อันนี้มันก็จะเป็นยาว เนี่ยถ้ามันยาวมากแล้วก็สามารถตัดได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ใช้หินเกียร์ตัดนะ มาดูกันครับอันนี้ตัวยาวของที่มันมากับ ชุดนั้นทิ้งเราก็จะมาใส่แทนตัวนี้ตัวนี้สั้นตัวนี้มันสั้นสุด เราจะเอาออกมันใช้ไม่ได้ เพราะมันสั้น นี่เอาออกก็ให้น็อตมันคาไว้แล้วก็ดึงออก เนี่ย ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ป๊าบ ป๊าบ ใส่แล้วก็อย่าลืมยาง โปรเกมสีดำใส่เข้าไป เห็นไหม ตัวนี้มันยาว มาประมาณสัก7 เซน นี่เราต้องตัดออกนะครับท่านผู้ชม ตัดออกประมาณนี้ ใช้อินเกียร์ตัดนะครับ นี่หลังจากที่เราไปตัดมาแล้วครับ เนี่ย ใช้อินเกียร์ตัดนะ นี่ เราก็จะใส่ น็อตเข้าไป น็อตตัวนี้น็อตเข้าไป แล้วก็ฝาปิด ใส่ให้ถูกข้างนะครับอย่ากลับข้าง แล้วก็นี่ ใส่เข้าไป แย่ไปรูที่เลย แล้วก็นี่เลยใส่แบบนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จ นี่ก็จะเหลือแต่ ปะปูน ไปลองเปิดน้ำดูก่อน ลองกดดู เนี่ย ปึ๊บ เปิดแล้ว ใช้ได้ เดี๋ยวกลับข้างก่อน ใช้ได้ครับเนี่ยมันก็จะมีเหลือมันจะมีไหลออกมาเนี่ย แต่มันต้องรอ ยาแนวปูนขาวเข้าไปก่อนเนี่ย แค่นั้นเอง สำเร็จ